ให้แนะนำตัวเองหน่อย
โอเค สวัสดีค่ะ คิวคิว Ingan จากค่าย เอ็ม ทู เค Entertainment ค่ะ
พูดถึงงานวันนี้หน่อยวันนี้มาโชว์อะไรยังไง
โอ้คิวงานวันนี้นะคะสำหรับคิวมันเป็นแบบโอกาสที่ดีมากๆ คิวได้เจอแฟนคลับใหม่ๆ หน้าตาใหม่ๆ หลายคนเลย แล้วก็ได้เจอกับพี่ๆศิลปินหลายคน แล้วก็รู้สึกว่าแบบมันเป็นอะไรที่เป็นกันเองมากๆเลยค่ะ งานนี้ก็ต้องขอบคุณทาง Praew จริงๆ ที่ชวนคิวมาอีกแล้ว ชวนคิวแบบมาร่วมงานได้สนุกตลอดเลย ก็ขอบคุณทาง Praew จริงๆค่ะ
พูดถึงงาน Praew Talk พูดถึงแรงบันดาลใจเนาะ
ค่ะ
วันนี้แล้วเรามีแรงบันดาลใจอะไรมาแบบว่าให้
ก็วันนี้เรามีแรงบันดาลใจมาฝากทุกคนก็คือ ใครที่อยากจะแบบเดินตามฝันอยู่ตอนนี้นะคะ คิวก็อยากจะให้ทุกคนแบบทุ่มเทกับมันให้เต็มที่ถึงเราจะล้มเราก็ลุกขึ้นมาใหม่ได้ เพราะว่ายังไงมันเป็นสิ่งที่เรารัก เราต้องลองมันสักตั้ง สุดท้ายมันต้องดีแน่นอนค่ะ
งั้นพูดถึงผลงานเราหน่อย
เอ้ยได้เวลาขายของ
เวลาขายของ
ใช่ค่ะ
เป็นไงคะกับผลงาน
ก็ผลงานตอนนี้นะคะ ปล่อยไป สอง เพลงแล้วค่ะ ชื่อว่า Second Love Secret Love กับ Easy Line ค่ะ สอง เพลงนี้คิวเป็นคนแต่งเองนะคะ ทั้งทำนองแล้วก็เมโลดี้ค่ะ ก็คิวก็เขียนเนื้อเองด้วยเหมือนกัน เพลงต่อไปดีกว่าคิวตื่นเต้นมาก เพราะว่ามันจะแบบเปลี่ยนลุคของคิวคิวไปอีกระดับหนึ่งแล้ว คิวก็ spoil ชื่อเพลงไปแล้วในงานก็ชื่อว่า Level ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะคะ สามารถติดตามได้ในช่องค่ายช่องเอ่อช่องค่ายก็ได้ค่ะ ชื่อว่า เอ็ม ทู เค Entertainment หรือว่าจะติดตาม คิว คิว ก็ได้ค่ะ คิว คิว underscore I N G A N คิว คิว Ingan ค่ะ
เราไม่มี sample เหรอ sample
โอ้ เพลงใหม่ใช่ไหม เพลงใหม่
เอาเป็นเพลงที่เพิ่งโชว์จบไปได้ไหมคะ Easy Line เพราะเพลงใหม่ปล่อยกันยา
อยากหนูอยาก
ได้ได้ Easy Line ก็ได้ลูก
แต่หนูอยากปล่อยอ่ะ
อ๋ออยากเผยเหรอเอาได้สิ
ฮุกเลยนะ
ได้เลย ไม่มีปัญหา
I got me thinking I might die to the place that gets me high, and maybe I'll let you out alive. Sample ค่ะ
ขอถามหน่อยส่วนใหญ่เพลงเป็นเนื้อภาษาอังกฤษ
ก็สำหรับเพลงต่อไปใช่ไหมคะ คิววางว่าจะทำเป็นภาษาอังกฤษล้วน แต่ว่าเพลงหลังจากนั้นคือคิวเขียนไว้เยอะมากอะตอนเนี้ยคือมีเป็นอัลบั้มแล้วค่ะ เพลงหลังจากนั้นก็เป็นไทยกับอังกฤษมันเป็นแบบประมาณผสมกัน คิวก็อยากให้ทุกคนแบบว่า ได้ฟังหลาย ๆ แนวที่คิวแต่งนะคะ เพราะคิวตั้งใจกับทุกเพลงจริง ๆ ค่ะ
เพราะว่าผลงานเนี้ยเราแบบว่าทำเองแต่งเองอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ผลงานนี้คิวแต่งเอง แล้วก็เขียนเนื้อร้องเองประสบการณ์จริงของคิวคิวเลยค่ะ
เราได้แรงบันดาลใจอะไรมาจากไหนในการแบบว่าแต่งเพลงนะคะเพราะว่าแบบยังแบบ อย่าเพิ่งเด็กๆ
อ่าเป็นมโนจิตของ คิว คิว แล้วกัน ก็คือว่ามันเป็นความแบบว่าสิ่งที่คิวผ่านมา ชื่อเพลงชื่อ Level เนาะมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่เราอะเจออะไรมาแล้วเราได้แบบ level up ไปอีกขั้นหนึ่งค่ะ เป็น feel ประมาณนี้ ถ้าใครอยากจะรู้ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง ก็สามารถรอติดตามได้นะคะ
อ่าแล้วเห็นว่าตอนนี้ก็เพิ่งเข้ามหาลัยด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าเราเรียนเรียนเรียนทางด้านไหน
คิวเรียน Music Business ค่ะ
โอ้ตรงด้านด้วยเลย
ใช
แล้วเราจัดการแบ่งเวลาเรียนยังไงคะงานเพลงงานงานเรียน
่ คิวก็ยอมรับว่าลำบากอยู่ <laughs> แต่คิวรู้สึกว่าถ้าเราชอบด้านเนี้ยจริงๆอ่ะมันก็ไม่มีอะไรที่มันยากเกินไปหรอกค่ะ
เรียบร้อยนะใครไหมอุ้ย
ฝากผลงานฝากผลงานอีกรอบนึงว่าให้ติดตาม
ได้ค่ะ ก็สำหรับ คิว คิว นะคะ ใครอยากจะติดตาม คิว คิว นะคะ ติดตามได้ที่ คิว คิว underscore Ingan คิว คิว Ingan ทุกโซเชียลแพลตฟอร์มค่ะ สองเพลงที่เพิ่งเอ่อบอกไปเมื่อกี้นะคะ ชื่อว่า Sicker Love กับ Easy Line ก็อยากให้ทุกคนไปฟังแล้วก็ไป stream กันเยอะๆนะคะ แล้วก็เพลงใหม่ คิว คิว อย่าลืม Level ด้วยนะคะ รอติดตามได้เลยค่ะ ติดตามค่ายของช่องค่ายของ คิว คิว ด้วยนะคะ เอ็ม ทู เค Entertainment ค่ะ ขอบคุณค่ะ Easy Line กับ Sicker Love หรอ มีแน่นอนค่ะ ใครที่อยากจะเต้น challenge ของ คิว คิว ใช่ไหมคะ สามารถแบบกดเข้าไปใน hashtag Sicker Love Easy Line แล้วก็ติด hashtag ใช้แผ่นเสียงได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ